เราก็จะดำเนินคดีครับ โดยการ ดำเนินคดีที่ศาลเยาวชน
ฝากบอกเขายังไงบ้างไว้อ่ะ
บอกเขาว่าเตรียมการไว้ให้ดีนะครับ เตรียมเข้าคุกเอาไว้เลย
ไม่ควรนะ ไม่ควรที่จะออกมาแล้วก็สัมภาษณ์ต่อหน้าศาลแล้วเด็กออกมาเนี่ยเท่ากับเป็นการท้าทายอำนาจศาลทุกคลิปพวกนี้ผมจะส่งศาลนะบอกว่าท่านเห็นไหมครับเนี่ยเขาเอาเด็กมาพูดต่อหน้าสื่อมวลชนเปิดหน้าเปิดตา แล้ว ให้ท่านพิจารณาดูว่าเด็กอายุแค่8 ขวบได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งเขาอ้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้าเป็นบวกไม่เป็นไรนะแต่เป็นลบเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเราผิดเราผิดเราผิด คุณเปิดเองนะไม่ใช่เราเปิด
ยิ่งใกล้ตอนจบก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับดราม่าน้องไนซ์เชื่อมจิตล่าสุดทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมพร้อมด้วยต้นอ้อเป็นหนึ่งอีแทนคุณรักคำรามเดินทางมาแจ้งความกล่าวโทษดำเนินคดีกับแก๊งลัทธิเชื่อมจิตกับพวกที่ปอท.เอาผิดน้องไนซ์แบบจุกๆรวม19กรรมในความผิดหลายข้อหาเช่นพรบคอมพิวเตอร์ฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินพรบควบคุมการเรี่ยรายและประมวลรัษฎากรซึ่งขณะนี้ทางปอท.สอบสวนคดีไปกว่า 90% แล้วไม่เกินต้นเดือนหน้ารับรองมีเฮจะได้เห็นหมายเรียกหรือหมายจับแน่นอน
ทั้งหมดเลยครับก็คือ10ทั้งหมด19กรัม19กรัมก็คือ1พรบคอม2ฉ้อโกงประชาชน3ฟอกเงิน นะครับฟอกเงิน แล้วก็พรบ ควบคุมการเรียรัย แล้ว ประมวลรัษฎากรพรบเด็กไม่เกี่ยวครับพรบเด็กเป็นเรื่องของพ่อแม่ อันนั้นเราตัดออกนะครับ เรา
ของน้องไนท์เด็กชายคนนี้มันไม่
เด็กคนนี้คนเดียว
เด็กชายมันยังไม่
ต้องขอบคุณปอทจริงๆปอททำงาน เร็วมาก เราแจ้ง13พฤษภาเองนะ13พฤษภานะ นี่ก็เดือนกว่าๆเอง ไม่เกินต้นเดือนหน้า พวกเรามีเฮ ไม่เรียกก็จับไม่มีหมายเรียกก็หมายจับ
ขณะที่ทางเพจนิรมิตเทวาจุติได้ลงคลิปที่น้องไนท์เดินทางไปให้การที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยยืนให้สัมภาษณ์นักข่าวข้างๆกันก็มีทนายธรรมราชยืนประกบอยู่ด้วยโดยน้องไนท์พูดในทำนองว่าจะดำเนินคดีกับอีกฝ่ายเตรียมตัวเข้าคุกได้เลย
เริ่มจาก
น้องไนท์วันนี้ขึ้นศาลเบิกความอย่างไรบ้างครับ
ครับก็คือจากที่น้องไนขึ้นศาลนะน้องไนเปิดความว่าทุกคนมีเสรีภาพและมองถึงเด็กที่สามารถเผยภาพได้แต่ว่า ทุกคนต้องมี เสรีภาพ ที่จำกัดงั้นพวกเราต้องมาพูดแต่ความจริงครับก็คือทุกคนมีสิทธิเสรีภาพแต่ว่าสิทธิเสรีภาพนั้นต้องเป็นสิทธิเสรีภาพที่ถูกต้องครับก็คือถ้าเอาภาพไปลงก็ต้องอย่าบิดเบือนอย่าตัดต่ออย่าบิดเบือนคำสอนพวกนี้
วันนี้เราจะบอกกล่าวถึงบุคคลที่ไปสร้างคอนเทนต์และเอาเขามาลงเนี่ยมันจะมีความผิดแล้วเราจะดำเนินการ
แล้วก็จะดำเนินคดีครับ โดยการ ดำเนินคดีที่ศาลเยาวชน
ฝากบอกเขายังไงบ้างว่า
บอกเขาว่าเตรียมการไว้ให้ดีนะครับ เตรียมเข้าคุกเอาไว้เลย
ด้านต้นอ้อเป็นหนึ่งยอมรับว่าเห็นคลิปนี้แล้วตกใจเพราะไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะปล่อยให้เด็กออกมาพูดแบบนี้พร้อมฝากไปถึงแม่เด็กด้วยว่าพวกเราไม่ได้รักน้องแต่เพียงแค่สงสารเด็กเท่านั้นที่กำลังถูกครอบครัวและแอดมินกว่า60คนทำร้ายน้องแบบทุกวันนี้
บางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะมองว่าเราใจร้ายเกินไปไหม
รังแกเด็กไหม
รังแกเด็กไหมแม่เขาบอกว่าไหนว่าบอกว่ารักน้องทำไมต้องทำกับน้องแบบนี้พวกเราไม่ได้รักน้องนะคะแต่เรากำลังสงสารเด็กคนหนึ่งที่ถูกพ่อแม่ที่บอกว่ารักลูกมากๆเนี่ยกระทำกับลูกแบบนี้อันนี้น่าเห็นใจมากกว่าเรามีวัตถุประสงค์ที่ดีกับศาสนาและกับเด็กคนหนึ่งเท่านั้นเอง คนที่ควรจะรักลูกและรักให้ถูกทางคือพ่อกับแม่แอดมิน60คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดพวกคุณกำลังทำร้ายเด็กคนนี้เห็นพฤติกรรมเด็กเมื่อวานไหมคะที่อยู่หน้าศาล
อืม
คือตกใจมากว่าคุณเอาเด็กออกมาทำแบบนี้ทำไม
อืม
เด็กพูดแบบนี้คือ ตอนนี้น้องกำลังเข้าสู่ภาวะที่กำลังหนักมากขึ้นทุกวันทุกวัน กู่กลับไหมเราไม่ทราบแต่เรากำลังพยายามที่จะช่วยเด็กคนหนึ่งและปกป้องศาสนาแค่นั้นเองไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะทำร้ายเด็กเลยคุณแม่ต้องเข้าใจนะคะว่าพวกเราไม่ได้รักลูกคุณแม่ เราสงสารแค่นั้นเองค่ะ
ขณะที่ทนายอนันต์ชัยไม่ปล่อยผ่านเตรียมส่งคลิปดังกล่าวส่งให้ศาลพิจารณาทันทีว่าเด็กคนนี้ท้าทายและละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
อย่างเมื่อวานเนี่ยเขาออกมาเนี่ยฮะ ไม่ควรนะ ไม่ควรที่จะออกมาแล้วก็สัมภาษณ์ต่อหน้าศาลแล้วเด็กออกมาเนี่ยเท่ากับเป็นการท้าทายอำนาจศาลทุกคลิปพวกนี้ผมจะส่งศาลนะบอกว่าท่านเห็นไหมครับเนี่ยเขาเอาเด็กมาพูดต่อหน้าสื่อมวลชนเปิดหน้าเปิดตา แล้ว ให้ท่านพิจารณาดูว่าเด็กอายุแค่8 ขวบได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งเขาอ้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้าเป็นบวกไม่เป็นไรนะแต่เป็นลบเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเราผิดเราผิดเราผิด คุณเปิดเองนะไม่ใช่เราเปิด แต่สื่อมวลชนทุกๆคนเนี่ยที่เสนอเนี่ย นะฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องลบต่อต้านเขาผิด นั่นถือว่าเขาไม่อนุญาตตรรกะอะไรอ่ะ
ทนายอนันต์ชัยยังทิ้งท้ายด้วยว่าพูดจากใจคนเป็นพ่อที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษและในฐานะที่เป็นชาวพุทธถ้าตอนนี้กลุ่มเชื่อมจิตกลับตัวกลับใจได้และรับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกพวกเราจะให้อภัยจะยินดีถอนแจ้งความเป็นการทำเพื่อเด็กแต่ส่วนตัวเดาได้เลยว่าฝั่งนั้นไม่มีทางทำได้เช่นเดียวกับต้นอ้อเป็นหนึ่งก็บอกว่ากลุ่มนั้นไม่มีทางสำนึกอย่างแน่นอน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ